ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัด KHONKAEN ได้ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในหน่อไม้ฝรั่ง ตามโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่อำเภอภูผาม่าน KHONKAEN ค่ะ นายนพวิทย์ คำขะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัด KHONKAEN ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในหน่อไม้ฝรั่ง อยู่ที่ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัด KHONKAEN ซึ่งเป็นการดำเนินการตามนโยบายการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของรัฐบาล โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาแปลงต้นแบบเกษตรมูลค่าสูง 500 ตำบล ขับเคลื่อนกลุ่มเกษตรกรไปสู่การมีรายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่า ภายในปี 2570 ค่ะ
สำหรับแปลงใหญ่หน่อไม้ฝรั่งหมู่ 8 ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัด KHONKAEN ค่ะ เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายตามโครงการ ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบว่าเกษตรกรประสบปัญหาในการผลิต บ่ว่าสิเป็นเรื่องของศัตรูพืช แมลง และก็โรคพืชที่เกิดจากสาเหตุการติดเชื้อรา เนื่องจากว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่ค่ะ เป็นพืชอยู่ชิดกับดิน ก็เฮ็ดให้มีเชื้อราสะสม จนเฮ็ดให้เกิดโรคได้ โดยนายนพวิทย์ คำคะค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัด KHONKAEN ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช บ่ว่าสิเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อรา โรคลำต้นไหม้ โรคใบเทียมร่วง และก็โรคแอนแทรคโนสเนาะค่ะ พร้อมกับให้คำแนะนำการจัดการ และสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะค่ะ ในการควบคุมโรคแก่เกษตรกร โดยหากเกษตรกรและพี่น้องประชาชนค่ะ พบการแพร่ระบาด ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยติดต่อที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัด KHONKAEN กรมส่งเสริมการเกษตร เลขที่ 193 หมู่ 12 ถนนมิตรภาพ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัด KHONKAEN หมายเลขโทรศัพท์นี่ค่ะ 043 203 512 นั่นเองค่ะ